สวัสดีครับยัง
ครับสวัสดีครับแต้มสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผมครับผม
ครับผม
อ่ะว่าจะมาตามเลขมงคล
เลข อ่า
เลขเด็ดเลขมงคลมันบอกพ่อแต้ม
เลขเจ็ด แม่นครับ
เอาเป็นเรื่องวันที่เดียว
งวดที่แล้วของเขาจะเลข
เขา เลขวิ่ง
เขาจะเลขวิ่งเนาะ
วิ่งแม่น
ครับจะเลขวิ่ง
จับคู่หลุดไป
อ่ะฉะนั้นพี่น้องเอฟ
อืม
ซี
เบิ่งนำกันนะ เอฟ ซี เนาะ
บ่ต้องถามหาหลักฐานเก่า
ครับ
มาเบิ่งด่วนรัดตัดตอนคือรวดเร็วทันใจ
ผมว่า
ต่องวดพี่น้อง เอฟ ซีวันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ
อืม งบ่ได้ เอฟ ซี ตัวใหญ่โพดตัวน้อยเขียน
ครับ อันน้อยโพดบาดพี่น้อง
ตัวกันหน่อยโพดบัดนี้
ดึงใส่เอาเลขเด็ด
ครับผม
น่าสนใจบ่นี่นะ
เลขเด็ดเลขมงคล
เอาเห็นไหมมันที่บ่เปียดปานนั้นนั่น
นั่นบ่
เอออันนั้นเอาอันนี้มาดู
เมื่อวานเติมหมึกใหม่มันเลยใจไง เอฟ ซี ครับเลขเด็ดเลขมงคลเนาะครับเนาะสิบหกพฤษภาคมหกหกครับเป็นบนล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี บนล่างนะครับเนาะโอ้ไงคักมันก็มีทีมงานนะครับเนาะส่งมาให้ประเตรียมคือเก่านะครับมาติดตามมาเบิ่งกันต่องวดวันที่สิบหกนี่ครับเนาะบนล่างสี่กับห้า สี่กับห้านี่บ่มีตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งมันจับคู่มาให้นะครับ แต่ว่างวดนี้ให้มา สามหางอย่างละสามหาง
ครับผม บนสาม
บ่หลาย
บนสามคู่ล่างสามคู่ครับอาจารย์
บ่มันจะเป็นบนล่างไปเลย
เอาบนล่างไป
ครับเพราะว่า
อ่าบนล่างไปคือ
เออสี่กับหลักสี่ก็มีสามหาง
กับ
หลักห้าก็มีสามหาง
ครับ
ครับก็มีเลขสามตัวมานำ
ครับผมโอ้งวดนี้มีเลขสามตัว
งั้น
ครับผม อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องที่ครับผมวิ่งบนล่าง นะครับ สี่กับห้าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม
เดี๋ยวพอเตรียมจัดดีๆก่อนนะ
บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือล่าง
สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ดโอ้ตัวไง กวนพี่ดีตัวหนังสือ ครับ มันนี่ลักห้านะครับ
ครับ
ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ครับ ครับมักตัวใดเขาก็พิจารณามึงเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าที่แน่เลขวิ่งเขาเจ้านี่เก่งอยู่ นะครับ วันนี้เลขสามตัว เตรียมเบิ่งในโทรศัพท์ส่งมา จออะไรกับ รถนาเนาะ ครับสองสี่เจ็ด โทรศัพท์ดับ เจ็ดห้าสาม ครับเท่านี้ครับสามหางเท่านี้ ครับ นี่ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกนะครับเด้อเลขเด็ดเลขมงคล ครับ บนล่างสี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเนี่ยพอเตรียม ลงสีจังไรก็บริษัทเนี่ย ครับสี่กับห้าเนาะครับเนาะจับคู่สี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ด ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ด ครับส่วนเลขสามตัวเป็นไกลมากสองสี่เจ็ด ปานสี่กับห้าแต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มักที่เพิ่นจับคู่มาให้ เราก็สามารถเอาไปจับกับตัวอื่นก็ได้นะครับ หรือว่ามักในนี้แต่ที่สำคัญเราก็อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี กลับตัวไว้นำมักตัวใดอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขเขาเจ้าก็ บ่ได้ปักหลักนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ
นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ไว้มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอไว้นะครับผมกับ เลขเด็ดเลขมงคล
มีตัวมักบ่
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม
ปากกา
ซื้อ
ให้วิ่งบนสี่กับห้านะพี่น้องสี่กับห้าจับคู่กับมีสี่หนึ่ง
ซื้อแล้ว สี่หนึ่งหนึ่งสี่ไหม
สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดเลขสามตัวกับมีสองสี่เจ็ด เจ็ดห้าสาม เจ็ดสี่หนึ่งอ่ะเอาไปหา หยิบหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ครับผม อ่ะเลขมงคลของ อ่า พอเตรียม กะทางคุณส่งมาให้นะครับได้รับกันนิดนึง งวดที่แล้วเขาเล็กวิ่งงวดนี้จะเดินต่อกันบ่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่านนะพี่น้องเด้ออ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ